นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ถ้าเห็นพระใหญ่ตรงนี้นะครับ
มันต้องไปไม่งั้นมึงไม่ได้กินไก่นะ
นะครับ
เอาให้จบ
ด้านหน้าพระใหญ่จะเป็นถนนนะครับ
ไปขึ้น นำทางมันรู้เลยนะ
ทางขึ้นจะอยู่ ทางทิศตะวันตกของพระใหญ่
เดินมา
นะครับ เราใช้พระใหญ่เป็นจุดอ้างอิงนะครับ ทางขึ้นทางเทลเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตกของพระใหญ่จะเป็น ฝายกั้นน้ำ ที่เห็นตรงกลางหน้าจอนะครับ ที่เห็นตรงปลายมือผมเนี่ยครับเป็นฝายกั้นน้ำคือทางขึ้นทางเทล เอกลักษณ์ของที่นี่นะครับ ในเส้นทางเนี่ย ถ้าเป็นสนามอื่น เส้นทางอื่นเนี่ยเขาจะใช้ริบบิ้นผูก เพื่อบอก เส้นทางนะครับ แต่ที่นี่
สบาย
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ
ไม่ใช่สบาย สบายทอง
เราจะไม่ใช้ที่นี่เขาจะไม่ใช้ริบบิ้น แต่เขาใช้ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นคือผ้าสบาย นะครับ ถ้ามาช่วงกลางคืน
อาจจะน่ากลัว
<laughs> ก็อาจจะหลอนๆนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูหนังผีมาเยอะ ส่วนตรงนี้ครับทางขึ้นก็จะมีจุดจอดรถ มีร่มไม้ให้จอด นะครับ มาจอดรถตรงนี้ได้เลย
ห้องน้ำ มีห้องน้ำสังกะสี
มีห้องน้ำสังกะสีให้ด้วย
แต่เข้าไม่ได้นะอาศัยบังอย่างเดียว
<laughs>
วันนี้มีผู้นำตั้งแต่ต้นเลยไหม ผู้นำรู้เรื่องอยากกินไก่ ไปกดตรงโน้นตรง
ขึ้นไปเลยแอนขึ้นไปเลย
วันนี้เรามีผู้นำด้วยนะครับ มีไกด์นำทาง ไกด์สี่ขา
เขาจะนำเราไปหลงหรือนำไป ยังไงฮะ
ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นมา มา
ไม่ต้องกดโน้นโน้นกด
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วระวังตอไม้นะคะ มีตอไม้อยู่ด้วย ตอไม้เล็ก
ก็ขึ้นมา ที่ฝายกั้นน้ำ ผมกดนาฬิกาแล้วนะ
ๆมาเลยค่ะ
ได้พระยัง
มาเลยค่ะ
เอาแล้วนะ
ครับ พอพ้นฝายกั้นน้ำมาก็จะเป็นทางเทรล ก็ขึ้นไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ไม่มีหลงแน่นอน มากลางคืนก็ได้เส้นทางนี้ ความชันก็ ความสูงจากระดับทะเลที่ยอดเขาก็คือ600 เมตร ระยะทางจากด้านล่างถึงด้านบนก็3 กิโล โอเคเดี๋ยวทำกันต่อขั้นบนด้านบน พอมาถึงตรงนี้นะครับ เห็นป้ายเหลืองตรงนี้กอไผ่ต้นนี้ จะเป็นทางแยก นะครับ ทางขวา จะเห็นมีผ้าสบายสีแดง นะครับ ทางซ้าย ก็จะเห็นว่ามีผ้าสบายสีแดงเหมือนกันตรงนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย ทางแยกนี้ไปไหน ถ้าตรงไป ก็จะขึ้นสู่ ผานางฟ้า แล้วก็บนผานางตรงฝาผานางฟ้าก็จะมีสถานีเรดาร์อยู่ ทีนี้ อยากจะขอความกรุณาขอความร่วมมือนิดนึงสำหรับพี่น้องชาวเทรล นะครับ ในกรณีที่ฝนตกเนี่ยหรือรองเท้าเลอะเนี่ย ที่ผานางฟ้าเนี่ยจะเป็น มันจะมีบันไดพญานาคอยู่ นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะมีป้ายกรุณาถอดรองเท้า นะครับเพราะว่า บันไดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหินอ่อน มันทำให้บันไดเขาเปิดทำให้ผู้ดูแลเขา ต้อง ทำความสะอาดบ่อยครั้งนะครับ ถ้าไปตรงนั้นนะถ้าไม่ถอดรองเท้า ก็ อาจจะ หาถุงพลาสติกสวมรองเท้านะครับเพื่อ ไม่ให้ รองเท้านั้นเปรอะ นะครับแต่ว่า ถ้า ไม่อยากถอดรองเท้ามีทางตัด ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากถอดรองเท้าหรือไม่อยากขึ้นไปที่ผานางฟ้าไม่อยากผ่านสถานีเรดาร์นะครับพอถึงตรงเนี้ยก็แยกไปทางขวา ลงไปทางนี้เลยนะครับจะมีผ้าสบายผูกอยู่ตลอดเส้นทาง นะครับ ตรงนี้ไปก็ทางจะเป็นแบบ เลาะ เหวนิดนึง แต่ว่าก็วิ่งได้ ต้องใช้เทคนิคนิดหน่อย นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะ เป็นจุดของ สถานีเรดาร์แล้วก็ ผานางฟ้า สิ้นสุดทางเทรลตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นผานางฟ้า วิวสวยงาม นะครับ ไปกันต่อ นะครับ พื้นตรงเนี้ย มันจะเป็นหินอ่อน พื้นตรงนี้เป็นหินอ่อน มันเปลือกง่าย งั้น ขอความร่วมมือนะครับช่วยกันถอดรองเท้าเดินลงไปนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝน นะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วผมพลาด ไม่ได้อ่านป้ายเพราะเราย้อนศรมาทางนี้ เรามาตอนฝนตกด้วย ย่ำเป็นเทือกเลย ครับ ต้อง ทำให้ผู้ดูแลสถานที่เนี่ย เขาต้องมา ทำความสะอาดซ้ำอีกนะครับ เรา มาใช้พื้นที่เขาแล้วเราก็ต้องช่วยเขาดูแลนะครับ พอ สุดทางบันได นะครับ ก็จะเจอลานฮอ แล้วก็จะพบกับร้านพี่อุเทน ร้านพี่อุเทนใจดี
มีรถถึง แกจะเอารถลงไง เอานึกว่าไปแล้ว
ยังครับลงไปถ่ายคลิปมา
เป็นไงบ้างครับ
โอเคครับนี่คือ นะครับโฉมหน้าของร้านพี่อุเทนนะครับ แล้วก็มีสมาชิกเทรลของเรามาอยู่เรื่อยๆนะครับ
มือใหม่มาวันนี้ลาออกจากการวิ่งเทรลวันนี้เลย
<laughs> เนี่ยครับโฉมหน้าพี่อุเทนใจดีของเรา <laughs> นะครับมาดูที่ร้านพี่อุเทนมีอะไรบ้างนี่
ตกลงแกจะมาม่ารสอะไร
เนี่ยมาม่าเสียงแบบ
มีน้ำเปล่า มีเป๊ปซี่
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวแก้วน้ำหมด
โอ้มีเยอะแยะเลยนี่
ใช่ตัวนี้ป่ะเนี่ยไปเรียกตามเรามาเนี่ย
ใช่มันจะ
มีชาเขียวชามะนาวเก๊กฮวย โอเลี้ยงมีไหม
มาม่า
มาม่าก็มี
ไม่ใช่
มาม่าเลี้ยงฟรีนะคะ
มาม่าฟรีนะครับพี่เทนบอกมาม่าฟรีนะครับ
เอาแล้วตกลงได้กินเจอนี่ยัง
กินแล้ว
โอเค
ต้องมากินตอนก่อนจะถึงนึกไม่ออกก็ถามให้
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าเราจะไปต่อ ก็ฝั่งตรงนี้นะครับฝั่งด้านหน้าร้านพี่อุเทน จะมีสบายสีแดงผูกอยู่ แล้วก็ไปทางนี้เพื่อลงไปเส้นทางใหม่ได้นะครับ แล้วก็มันก็จะมาโผล่ขึ้นทางนี้ ช่องนี้ นะครับ ช่องนี้จะมีสองทาง ทางแรกคือตรงนี้ ตรงนี้คือถ้าเกิดว่าเรา ลงไปมันก็จะวนออกมาช่องนี้ได้ นี่นะครับ ส่วนช่องนี้เนี่ย จะเป็นทางเลี่ยง ที่เราจะไม่ต้องเจอกับผานางฟ้าที่เรา เลี่ยงทางเลี่ยงหลบทางบันได นะครับตรงสามแยก มาถึงจุดนี้คือลานฮอ นะครับ ลานฮอก็จะมีร้านพี่อุเทน นะครับ อย่าลืมนะครับตรงบันไดพญานาคเนี่ยเขาขอความร่วมมือนะครับให้ ถอดรองเท้า นะครับ ทีนี้ถ้าจะไปต่อมุมนี้ จะมีริบบิ้นให้ริบบิ้นสบาย สีแดง ลงไปทางนี้นะครับก็จะไปเจอต้นไม้เอ็น ก็เป็นจุดทางแยก ก็จะมีทางวนขึ้นมาแล้วก็มาโผล่ช่องนี้ นะครับ มาถึงตรงนี้ นะครับ เราก็จะเจอกับตรงนี้ ต้นไม้เอ็น นะครับต้นที่หนึ่ง ถ้าเราไปทางนี้ตรงขึ้นไปเนี่ย ก็จะลงไป ข้ามยอดเขาลงนี้ไปนะครับแล้วก็จะลงไปสู่ลานด้านล่าง นะครับ ก็จะเจอกับต้นไม้เอ็นต้นที่สอง แล้วก็ลงต่อไปอีก ไปจนถึงลานด้านล่าง แล้วก็วกกลับขึ้นไปลานพี่อุเทน นะครับ แต่ถ้าเราไปทางนี้ทางซ้าย นะครับทางนี้ ก็จะลงไป ต้นไม้ที่มีผ้าสบายพันอยู่แล้วก็สามารถลงไปที่ คอกวัวได้แล้วก็วนกลับ ไปทางลานจอดรถ นะครับตรงจุดที่เราขึ้นมาได้ นะครับ และตอนนี้ ปึ๊บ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  ก็มาถึงต้นไม้เอ็นต้นที่สอง
แต่ว่าหัวหน้าแจ็คโทรก่อนเลย
ต้นไม้เอ็นต้นที่สองตรงนี้จะเขาเรียกอะไรนะบวชไว้ใช่ไหม
เดี๋ยวคนขึ้นไปเหยียบ
ก็เลย เขากลัวคนขึ้นไปเหยียบก็เลย บวชไว้ให้ ถ้ามาถึงตรงนี้รับรองไม่หลงแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่นะครับมี
อ่ะพี่
ไปต่อตามทาง
อีกเรื่องหนึ่งอยากจะแนะนำว่า DTAC สัญญาณดี โทรศัพท์ที่เอามาใช้
โอเค แล้วก็จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะไม่มีสัญญาณมือถือ
มีสัญญาแล้ว
แต่ DTAC ใช้ได้
แต่ดีแท็กใช้ได้
ไปเดินทาง
ถ่ายรูปก่อนสิกล้องแจ็คอะ ซับใช่ไหม
โอเคเมื่อมาถึงตรงนี้ เราจะเห็นต้นไม้ที่พันด้วยผ้าสบายอยู่ นะครับ ถ้าเราจะลงไปทางคอกวัว นี่ลงไปทางนี้ แต่ว่าตอนนี้ต้นไผ่มัน ล้มขวางทางอยู่ ก็หลบซ้ายมานิดนึง ก็จะเจอช่องนี้ ช่องไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปตามทางน้ำหลากตรงนี้ ก็วนซ้าย ก็จะตัดเป็นรูทสั้น ก็ลงได้เหมือนกัน มันก็จะไปบรรจบทางเดียวกัน นะครับ ลงมาทางนี้ก่อน ไปทางคอกวัวนะ ก็จะมาเจอริบบิ้นจางๆอันนี้ นะครับ ก็ไปต่ออีกนิดนึง ก็มาเจอริบบิ้นตรงนี้อีกพันอยู่จางๆนะครับ เราก็สามารถลงไปต่อได้อีก ก็จะมาเจอริบบิ้นพันอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งอุ้ย ริบบิ้นหลุดเลย นะครับริบบิ้นอยู่ตรงนี้ ก็คือตรงไปลงไปทางคอกวัว พอเราลงมานะครับมาเจอเวิร์กนี้นะ แล้วทางซ้ายก็จะมีโขดหินอยู่ นะครับ แล้วก็เบี่ยงขวามา เบี่ยงมาทางขวา นะครับ แล้วก็จะไปเจอยอดเนินอีกยอดหนึ่ง เรา ก็อ้อมขวาไป เพื่อผ่านยอดเนินนี้ไปนะครับ ทางไปต่อก็คืออยู่อย่างหลังยอดเนินเนี้ย เราแค่อ้อม ขวาเพื่อหลบยอดเนินอันนี้ มันจะมีร่องทางเดินอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันจะ ริบบิ้นไม่มี มาก็ต้อง ใช้ทักษะในการแกะรอยเท้านิดนึง รอยเท้ารอยทาง เราอ้อมยอดมาแล้ว